สวัสดีค่ะ วันนี้มารื้อกระถางอีเหนานะคะ ที่ยุบตัวไปช่วงหน้าหนาว นี่ อันนี้คือหัวเดียวนะคะ หัวเดียวคือใหญ่มาก ยุบหัวไปแล้วขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้าใครอยากทำฟอร์มกอนะคะ ก็สามารถฝังทั้งหัวแบบนี้ลงไปได้เลย นี่ หรือใครอยากแยกก็ได้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างบอนสีหน้าหนาว ที่ยุบแล้วเพิ่งขึ้นมาใหม่นะคะ ใบสีขาวเลย แต่ประเด็นคือเขาลงหัวเขาใหญ่มาก นี่นะคะ อันนี้คือหัวเดียว นี่ หัวเดียวเลย เราจะแงะให้ดู อืม นี่นะคะคือหัวเดียวของเขา ถ้าใครอยากแยกปลูกอีกหลายกระถางก็ได้อีกเยอะเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะงัดออกให้ดู นี่เห็นไหมคะ ก็คือหัวเดียวของเขาใหญ่เกินกำปั้นแล้วนะคะเนี่ย อันนี้คือบอนสีที่ของ Pinmook ของสวนเรานะคะ ที่ยุบตัวลงไปช่วงหน้าหนาว เดี๋ยวจะแงะค่อยๆแงะออกมา แล้วเอาไปลงกระถางใหม่นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ขนาดว่าเป็นส่วนหนึ่งของหัวเขานี่คือใหญ่มาก เดี๋ยวจะค่อยๆแงะนะคะ ค่อยๆแงะแล้วเอาไปลงอีก ได้อีกหลายๆกระถางเพื่อบำรุงเขานะคะ เพื่อบำรุงแล้วก็ให้เขาเป็นหัวที่แบบใหญ่ขนาดนี้ นี่ ใหญ่มาก อ่า ที่ Pinmook แงะแงะออกนี่นะคะ ไม่ใช่อะไร คือเราจะเอาไปลงกระถาง แล้วเราก็จะขุนในสูตรของเราให้เขากลับมาเป็นหัวใหญ่แบบนี้อีก ทำแบบนี้คือเราจะขยายพันธุ์ได้ไวนะคะ ขยายพันธุ์ได้ไว และที่สำคัญเลย คือได้จำนวนเยอะมาก ส่วนหัวเขานะคะ เราก็จะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เราก็จะผ่าเป็นชิ้นใหญ่ๆ เพื่อให้เขา เอ่อ งอกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ให้ดูบอนสีหน้าหนาว บอนสีหน้าหนาวที่ยุบตัวลงไป หัวคือแบบ อือหือ ใหญ่มากนะคะ บอนสีหัวนี้เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ใครที่บอนสีทิ้งใบยุบลงไปนะคะ ลองรื้อกระถางขึ้นมาดู อาจจะเจอขุมทรัพย์ ชิ้นใหญ่แบบ Pinmook นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ที่คอยให้กำลังใจ Pinmook ด้วยดีเสมอมานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ